ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.3 นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ก่อนจะทำการเรียนนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดมาให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมสมุดมาเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะมา เขียนตามคำบอกกันนะคะ หลังจากท้าย คลิปนี้ที่คุณครูสอนไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เขียนตามคำบอกนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ให้นักเรียนอ่านและสังเกตคำมีรูป สระอะ และออกเสียงอะ ชุดที่หนึ่ง อ่านตามคุณครูนะคะ กระซิบ กระดาษ กระดูก กะทิ กะเพราะ คะน้า บะหมี่ ประกอบ ประกาศ มะเร็ง ระกา สะดวก ชุดที่หนึ่งนะคะจะเป็นคำที่มีรูปสระอะนะคะ และก็ออกเสียงอะนะคะใน คำแรกนะคะ มาดูชุดที่สองกันนะคะ ชุดที่สอง เตรียมตัวนะคะ อ่านตามคุณครูนะ จังหวะ ซาบะ ธุระ อิสระ ระยะ ลักษณะ ศิลปะ หิมะ ชุดที่สองนี้จะเป็นคำที่มีรูปสระอะ แต่ เป็นยังไงคะ อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะไม่ได้เป็นคำแรก แต่ว่าเป็นคำที่อยู่ข้างหลังนะคะ กลุ่มคำสองชุดนี้นะคะ เรียกว่าคำประวิสรรชนีย์นะคะ ก็คือคำที่มีรูปสระอะให้เราเห็นเลยจำไว้ว่าประวิสรรชนีย์มีรูปสระอะนั่นเองนะคะอ้าวมาดูต่อมาชุดต่อมา อ่านและสังเกตคำไม่มีรูปสระอะและออกเสียงอะ อ่านตามนะคะ ถนน พลังงาน สบาย อธิบาย อร่อย อนามัย คุณภาพ จักรยาน วรรณยุกต์ ผลิตภัณฑ์ สุขภาพ ธนบัตร ค่ะ สังเกตว่าคำชุดนี้หรือคำกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่มีรูปสระอะเลยใช่ไหมคะ นั่นล่ะค่ะ เขาเรียกว่าคำไม่ประวิสรรชนีย์ พอจะเข้าใจไหมคะ คำที่มีรูปสระอะเรียกว่า ประวิสรรชนีย์ แต่คำที่ออกเสียงอะแต่ไม่มีรูปสระอะเรียกว่าคำไม่ประวิสรรชนีย์นั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ คุณครูอยากให้ทบทวน ให้นักเรียน ได้อ่านนะคะ แล้วก็จะทำให้นักเรียนนั้น เป็นยังไงคะ เป็นคนช่างสังเกต แล้วก็จะทำให้อ่านได้เขียนได้นะคะเรามาทดสอบกันว่านักเรียนจะจำได้ไหม เรียนไปเมื่อไม่กี่นาทีนี้เอง จะจำได้ไหมว่าเราจะ สามารถที่จะเขียนตามคำบอกได้หรือไม่ มาเตรียมสมุดให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวจะเผื่อใครยังไม่ได้เตรียมให้เวลาเตรียมสมุดนะคะ คุณครูจะให้เวลาเตรียมสมุด นะคะ สัก2 นาที เพราะว่าให้เตรียมตั้งแต่ ต้นชั่วโมงแล้วนะคะ ให้เตรียมตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อยลงไปในสมุดวิชาภาษาไทยของเรา ไม่แน่ใจว่าเอาไปด้วยหรือเปล่า ถ้าไม่เอาไปด้วย ก็ ต้องหาสมุด เล่มไหนก็ได้ เขียนตามคำบอกแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายเป็นภาพถ่ายส่งมาให้คุณครูได้ดูเพื่อจะได้ตรวจสอบคะแนนนะคะ ว่านักเรียนได้ชมคลิปและนักเรียนได้ทำแบบฝึกหัด นะคะ อ่ะ ถึงหรือยัง2 นาที น่าจะยัง คุณครูจะให้เวลานะคะ ให้เวลานักเรียนเขียนนะคะ ประมาณคำละ1 นาทีเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจเขียนเลยนะคะอ้าวเตรียมตัว คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งคำว่า กระดาษ กระดาษ คิดว่าหลายๆคนคงเขียนเสร็จแล้วนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ กระดาษ คำที่สองคำว่า คะน้า คะน้า คำที่สามคำว่า ศิลปะ ศิลปะ คำที่สี่คำว่า พลังงาน พลังงาน คำที่ห้าคำว่า อนามัย อนามัย คำที่หกคำว่า กะทิ กะทิ คำที่เจ็ดคำว่า คุณภาพ คุณภาพ คำที่แปดคำว่า สะดวก สะดวก คำที่เก้าคำว่า บะหมี่ บะหมี่ คำที่10คำว่า สบาย สบาย อ้าว โอเค พร้อมที่จะตรวจแล้วนะคะ ไปดูกันเลยว่าเขียนถูกหรือเปล่า คำที่หนึ่งคำว่า กระดาษ ถูกไหมคะ ถูกไหมเอ่ย คำที่สองคำว่า คะน้า คำที่สาม ศิลปะ คำที่สี่พลังงาน คำที่ห้าอนามัย คำที่หก กะทิ คำที่เจ็ด คุณภาพ 8สะดวก 9บะหมี่ 10สบาย เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เต็ม10กันหรือเปล่า ถ้าใครได้เต็ม10ก็ยินดีด้วยนะคะ นักเรียนตั้งใจเรียนดีมากเลยนะคะ ส่วนคนที่ยังได้คะแนนน้อยๆอยู่ก็ พยายามนะคะ ในครั้งต่อไปเนาะ เดี๋ยวคุณครูก็จะให้เขียนตามคำบอกเรื่อยๆแบบนี้นะคะ สั่งงานชิ้นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ นอกจากที่นักเรียนเขียนตามคำบอกเขียนเสร็จแล้ว นักเรียนจะต้องแก้ข้อผิดใช่ไหมคะ แก้คำผิด นะคะ แก้คำผิดให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ มี เขียนตามคำบอก มีแก้คำผิดและ ชิ้นสุดท้ายเลยของวิชาภาษาไทยนะคะ ในสัปดาห์นี้ให้นักเรียนแต่งประโยคจาก10คำนี้แหละ 10คำที่ครูให้เขียนตามคำบอกนี้นะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคให้สมบูรณ์นะคะ แต่งประโยคมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ในสัปดาห์หน้าคุณครูจะได้ตรวจให้นะคะ หรือนะคะ นักเรียนสามารถที่จะส่งงานผ่านทางกลุ่มแชทไลน์ของเราได้เลยนะคะ โดยเฉพาะ การเขียนตามคำบอกนะคะ นักเรียนที่ได้ชมคลิปแล้วนะคะ วันนี้แหละได้ชมคลิปวันนี้ก็คือให้นักเรียนเขียนตามคำบอกวันนี้ และนักเรียนก็ส่งผลงานตัวเองวันนี้เลยนะคะ ส่ง เพื่อคุณครูจะได้ให้คะแนนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิป การเรียนเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ สรุปว่าคำที่เป็นคำประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่มีสระอะ อยู่ในคำ ส่วนคำที่ ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือเป็น คำที่ไม่มีสระอะแต่ออกเสียงอะนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมทำการบ้านนะคะอย่าลืมแก้ข้อผิดด้วยแล้วก็อย่าลืมแต่งประโยคมาให้ครูและอย่าลืมส่ง เขียนตามคำบอกมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะอย่าลืมให้คะแนนตัวเองด้วยนะคะถูก1ข้อให้1ข้อถูก10ข้อก็คือ10คะแนนถูก9ก็คือ9คะแนนนะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ